ทักทายทักใจนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับกรองอากาศนะครับ ว่ากรองอากาศเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรนะครับ กรองอากาศเนี่ยมีคุณสมบัติคือช่วยเรื่องการเผาไหม้นะครับ กรองพวกเขม่าน้ำมันอะไรเงี้ยพวกสิ่งสกปรกแล้วก็ทำให้เรื่องการเผาไหม้ในเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ เหมือนว่าอากาศมันเข้าไปดีครับมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมัน flow นะครับอาการของกรองอากาศที่ต้องเปลี่ยน ก็คือ รอบเนี่ยเครื่องยนต์จะตก นะครับบิดไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ควันดำนะครับ แล้วก็ รถจะกระตุกจะดับนะครับโอ้มันหลายอาการมากเลย ถ้าเราไป ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับเหมือนแบบเอ้ยกรองอากาศมันไม่สำคัญหรอกอะไรเงี้ยกรองอากาศเนี่ยปกติแล้วเขาจะเปลี่ยนทุกๆประมาณสัก5,000บวก5,000โลบวกได้ประมาณสัก10,000โลนะครับกรองอากาศก็มีอยู่หลายแบบหลักๆ แล้วผมมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะก็จะมี 4-5 แบบ เดี๋ยวอธิบายก่อนแบบแรกก็คือจะเป็นของศูนย์พวกของศูนย์ส่วนมากจะเป็นพวกผ้าครับศูนย์จะทำแต่ผ้า ของแต่ละแบรนด์ของ Lambretta ของ Royal Alloy ของ Vespa อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบผ้าเป็น แต่รู้สึกว่าของ Vespa จะเป็นฟองน้ำนะครับ ทีนี้เราก็ไปกรองอากาศของแต่งนะครับ ที่จะมาอธิบายวันนี้ก็คือกรองอากาศของ Lambretta กับ New Vespa ที่มีแล้วนะครับ อันนี้คือเขามีกรองแต่งอยู่แล้วกรองอากาศแต่งอยู่แล้วนะครับ ของ Vespa นี่ก็จะมีหลักๆก็จะมีฟองเป็นฟองน้ำเป็นฟองน้ำก็จะมีอยู่2แบบ จริงๆมันมีเรียกว่าเป็น3แบบดีกว่า แต่ว่าจริงๆมันคือ2แบบแหละ แบบนึงก็คือจะเป็นคล้ายๆกับ Scotch-Brite Scotch-Brite ก็จะเป็นแบบฟูๆนะจะฟูๆแดงๆนะครับ ก็คือของ Malossi แล้วก็จะเป็นฟองน้ำเลย แต่ฟองน้ำเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นแบบ2กับแบบ3ก็คือ มันจะมีเป็นฟองน้ำนิ่มๆสีเดียวกับเป็นฟองน้ำ2สีนะครับ ก็จะมีของ ซิปนะครับ สีแดง สีแดงข้างล่างก็จะเป็นดำนะครับ ข้างหน้าเป็นสีแดงซิปก็คือ SIP อะครับแล้วก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งสีเหลืองนะครับ จะเป็นสีเหลืองออกใหม่ ผมยังเห็นแวบๆอยู่ยังไม่ได้เห็นชัดอะไรขนาดนั้น แต่จำราคาได้ว่าราวๆ600นะครับ อย่าง Malossi ใน450 อย่างซิปเนี่ยก็ราคาเดียวกันนะครับ แล้วก็จะข้ามมาก็เป็นพวกเฮอริเคนเฮอริเคนเนี่ยเขาตั้งไว้ต่ำๆอยู่แล้ว ก็คือต่ำสุดของเขาก็คือ1,000 up เฮอริเคนเนี่ยของแรมเนี่ยเฮอริเคนผ้า1,100ของแรมนะครับ ถ้าเป็นเลทก็คือ1,400ถ้าเป็นของเวสป้าของแบบผ้าเนี่ยคือ1,400แบบเลทคือ1,800นะครับ กรองอากาศเนี่ย พอรอนิดนึงแล้วกันถ้าเป็น GTS นะครับ GTS 3 วาล์วเนี่ยเรายังใส่เป็นฟองน้ำได้อยู่ ฟองน้ำจะ500กว่าบาท แต่ว่าถ้าเป็น GTS ตัวใหม่ New Vespa นะครับ ก็เฮอริเคนล้วนๆเลย คือไม่สามารถใส่เป็นในนี้ได้แล้วนอกนั้นก็จะไปใส่เป็นของศูนย์อย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็มาอธิบายเรื่องกรองอากาศ อย่าลืมนะครับ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันรอบหนึ่งไม่เปลี่ยนไม่เป็นไร อีกรอบหนึ่งต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเอาแบบอยากให้เครื่องมัน flow ไม่กระตุก เผาไหม้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่วอดก็เปลี่ยนดีกว่า ถ้าจำเป็นก็เปลี่ยนแบบมันไม่ได้แพงมากครับ มันหลักร้อยอ่ะ เปลี่ยนไปพร้อมกับพวกเปลี่ยนน้ำมันก็ได้อะไรเงี้ย400-500 บาทนะครับ โอเค ก็มาบอกเพื่อนๆวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมีอะไรจะมาอธิบายให้ฟังอีกที โอเคครับ